โอเคครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแบ่งสล็อตวันนี้มาอยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับ ก็อยู่กับเว็บเดิมเลยนะครับวันนี้มาทุน300นะทุนน้อยนิดนึงนะครับช่วงนี้กรอบ นะครับก็มา bet 5ครับวันนี้จะเล่น bet เลขคี่เอ้ย bet เลขคู่ครับ เกมสาวถ้ำผมแนะนำเป็น bet เลขคู่นะครับสูตรผมเลยนะครับ โอเค เคต่อแน่นอน สวยครับ มาก่อน24 บาท วิ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ เบ็ดเลขคู่สาวถ้ำ ดอกนี้ ลำไปก่อนไปทีนึงปะ ครับ มาดิ โอ้โหฮะ โอเคเฮ้ย มาจัดว่ะเบ็ดเลขคู่ จริงจริงๆนะผมถอนได้ <laughs> ผมถอนได้เลยนะ แต่คลิปมันจะสั้นไปนะครับผมถอนได้เลยนะ โอเคครับ ขยับ bet ครับ bet 10มา เฮ้ย โอเค หนูว่าวหมด สวยครับ Q3 โอเค K มาก่อนครับ Q3 ว่าไง ไม่ลง Q3 ว่าไง ไม่ลงอีก Q3 ว่าไง โอเค ชมพูหนึ่ง ชมพูหนึ่ง มา200มา เขียวหนึ่ง13เขียวหนึ่งลงนะผมบอกเลยผมไปแน่นะ ไม่รอดนะผมไปแน่ถ้าเขียวหนึ่งลงเนี่ย สวยครับ13ไม่ลง กดเองนะครับ สวยครับ A3 ยัง โอเค K ต่อแน่นอนครับ ฟ้า สวย J2 ว่าไง ไม่ลงฮะ10สวยครับ J1 K2 สวยโอเค K ต่อแน่นอน130สวยครับ ม่วงหนึ่ง โอเค รางวัลก้อนโต มา J1 โอเค96 บาท วิ เรียบร้อยครับ คงต้องไปว่ะ คงต้องไปว่ะ จำไว้นะเบ็ดเลขคู่นะครับสาวถ้ำนะ ค่อยค่อยไล่เบ็ดไปนะครับเบ็ดเลขคู่สุดๆโอ้โห พอครับ พอครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับใครอยากตาม ลิงก์ใต้ description นะครับมีทั้งกลุ่มเล่นกลุ่มนำเล่นนะครับแล้วก็ เป็นลิงก์เว็บนี้นะครับที่ผมเล่นอยู่นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ